เสียครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เอ่อ บุฟเฟ่อาหารทะเลนะ ก็สั่งกุ้งแล้วก็ พวกบาร์บีคิวไปแล้วครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ดูลีลาครับ เบชอครับ สั่งนี้ก็มีกุ้งกับอะไรนิดหน่อย ดูครับ ก็สั่งบาร์บีคิวที่นี่นี่ หัวละประมาณเก้าร้อย บาร์บีคิวอาหารทะเลสุดยอดเลยครับ มีอาหารญี่ปุ่นอาหารทะเลอาหารไทยครบหมดเลยครับ
น้องเผาเตาให้พี่เขาจับภาพก็ได้เอาน้ำมันน่ะจุ่มแล้วเผาเตาอ่ะ พี่ก็จับภาพหมวกไม่มีเหรอ
ไม่มีนะครับ พี่จะภาพไหมพี่ เดี๋ยวเอาไฟลุกให้เดี๋ยว ยังไงนะอ๋อไฟเหรอแบบ
อ๋อเยี่ยมนะครับ